สวัสดีครับผมนายธีรวัฒน์ บุญภูมิวันนี้กลุ่มผมจะมาเสนอเรื่องของบริษัท IBM นะครับ โดยความเป็นมาของ IBM นะครับ เป็นอดีตเจ้าตลาดคอมพิวเตอร์เมื่อ 110 ปีก่อน โดยจะถูกลงทุนในช่วงปี 1920 ถึง 1980 IBM เรียกได้ว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับหนึ่งของโลกที่เพราะว่า IBM นั้นเป็นผู้คิดค้นสินค้าบุกเบิกเทคโนโลยีมากมายอย่างเช่น ตู้ ATM แผ่น floppy disk รวมไปถึงปัญญาประดิษฐ์อย่าง AI นะครับ โดย IBM เกิดจากการรวมตัวของ 3 บริษัทด้วยกัน ที่มีชื่อว่า Computing Tabulating Recording ที่มีสั้นๆว่า CTR ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็น IBM ที่หลังนะครับ โดยผู้ก่อตั้ง IBM อย่างโทมัส วอตสันจะเข้ามาเป็นประธานบริษัท หรือก็คือ International Business Machine หรือก็คือ IBM อย่างที่รู้จักกันในปัจจุบัน ในช่วงเวลาดังกล่าว IBM ได้เริ่มเติบโต และเป็นที่รู้จักมากขึ้น คิดค้นสิ่งใหม่ๆให้กับลูกค้า เช่นการประดิษฐ์เครื่องเครือข่ายกระเสียงใจในโรงเรียน แล้วก็ไม่นานก็มีความนิยมไปทั่วโลกประเทศในสหรัฐอเมริกา ตัวอย่างก็คือความร่วมมือกับหน่วยงานประกันสังคมในปี 1935 ที่ก็การสร้างเครือข่ายประกันสังคมให้กระจายทั่วประเทศ จึงได้นำเครื่องคัดแยกการตรวจนับข้อมูลของ IBM เข้ามาในใช้งาน ซึ่งความร่วมมือครั้งนี้ก็ได้สร้างรายได้ให้กับ IBM มากมายมหาศาล จนกระทั่ง IBM ได้เข้าสู่วงการอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ในปี 1944 นะครับ สินค้าบริษัทนะครับ สินค้าบริษัทของ IBM คือ IBM 305 Ramas ฮาร์ดดิสก์เครื่องแรกของโลก ฮาร์ดดิสก์ตัวแรกของโลกถือกำเนิดในปี 2499 เดือนกันยายนวันที่ 14 นะครับ โดยเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับคอมพิวเตอร์รุ่น IBM 305 Ramas มีราคาเปิดตัวที่สู่ 3,200 ดอลลาร์สหรัฐ โดยมีช่องเจาะบัตรคอนโซลควบคุมเครื่องปริ้น CPU และ Power Supply ราคาที่พร้อมน้ำหนักที่แรงพอกันคือ 1 ตันโดยประมาณ และพื้นที่มีจัดเก็บข้อมูลได้เพียงแค่ 5 เมกเท่านั้น โดยที่ 5 เมกนั้นเก็บอยู่บนจานขนาด 24 นิ้วถึง 50 แผ่นหนักน้ำหนักรวมตัวถึง 250 กิโลกรัม โดยมีแขนในการใช้เปลี่ยนจานไปมา โดยเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งในการอ่านเขียนข้อมูลของ IBM ทางด้าน IBM อ้างตัวว่า Ramas 305 สามารถเก็บข้อมูลตัวอักษรได้ถึง 5 ล้านตัวอักษร แต่ตัวมันเองนั้นใช้เวลาเฉลี่ยถึง 600 ms เพื่อหรือประมาณครึ่งวินาทีในการเข้าถึงข้อมูลแต่ละตัวอักษร โดยวิธีการทำงานของเจ้า Ramas นี้เป็นที่มันให้เกิดการคิดค้นแรม โดยการโดนด้วยการทำงานในดึงข้อมูลที่เรียกว่า Random Access หรือเป็นการเข้าถึงแบบสุ่ม แม้ว่าตัวเองนั้นจะถือว่าเป็นนวัตกรรมล้ำยุคในเก็บข้อมูลแต่ตัวเองมันอยู่ในปีก่อนที่ IBM จะปล่อย IBM 1405 ที่มีคุณภาพที่ดีกว่า ในทุกด้านในปี 2504 แต่สุดท้ายคุณปู่ Ramas 305 ก็เรียกคืนสู่ IBM ในปี 2512 ด้วยเหตุผลง่ายๆคือ Ramas 305 ตกยุคไปแล้ว และ IBM ก็ไม่สามารถดูแลหลังการขายได้อีกต่อไป จุดแข็งของบริษัทนะครับ IBM ถือว่าคือบริษัทด้านเทคโนโลยีต่างชาติรายแรกที่เข้ามาทำธุรกิจในไทย เป็นหนึ่งในองค์กรใหญ่ที่มองไกลและการทำของตัวเองเสมอ โดยการตัวอย่างยาวนานถึง 70 ปี การันตีในแง่ประสบการณ์การธุรกิจเป็นอย่างดีในวันที่ วันนี้ตลาดเทคโนโลยีการแข่งขันสูง ผู้เล่นหน้าใหม่เกิดขึ้นมากมาย โดยโมเดลธุรกิจมีความหลากหลายมากขึ้น ทั้งการดิสรัปของดิจิทัลอย่างหนักหน่วงในตลาดนี้หมุนเร็วจนองค์กรใหญ่ต้องเร่งเปลี่ยนผ่านให้ทัน จึงน่าสนใจว่ายักษ์ใหญ่ของ IBM ปรับตัวหมุนแรงอย่างไร โดย IBM มีจุดแข็งเรื่องกลยุทธ์ทางการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้พัฒนาธุรกิจประสบการณ์ที่มีอย่างยาวนานในเมืองไทย ซึ่งการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่สำคัญนี้ บริษัทได้จุดเด่นด้านเทคโนโลยี AI และ Hyper Cloud มาเสริมทำให้กับคู่ค้าและลูกค้าประสบความสำเร็จ พบข้อความสำคัญคือคู่ค้าคือความสำเร็จครั้งใหญ่ของ IBM
IBM รายได้ปัจจุบัน ปัจจุบัน IBM ในประเทศไทย ตอนนี้เขามีรายได้จากการให้คำปรึกษาระบบธุรกิจ ขายระบบเซิร์ฟเวอร์ ซิสเต็ม และสตอเรจ และซอฟต์แวร์ระบบองค์กรขนาดกลางถึงใหญ่ และขายซอฟต์แวร์ระบบต่างๆให้กับองค์กรกลางไปใหญ่ ฮาร์ดแวร์หลักๆของ IBM คือเมนเฟรม ซึ่งผูกขาดตลาดในประเทศไทยเกือบทั้งหมด เทคโนโลยีเป็นแบบผูกขาดซอฟต์แวร์ เมื่อเลือกใช้เมนเฟรม คุณคงหนีไม่พ้นที่จะต้องใช้ซอฟต์แวร์ของ IBM ซึ่งจะพ่วงตามด้วยเซอร์วิส ธนาคารเกือบทุกแห่งในประเทศไทยใช้บริการของ IBM เป็นหลัก เฉพาะธนาคารกสิกรไทยเจ้าเดียวที่เอาท์ซอร์สระบบไอทีให้ IBM ไปปีนึงก็พันล้านแล้ว นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์ของเซิร์ฟเวอร์หลายองค์ก็ใช้อยู่ หลายองค์กรก็ใช้อยู่ รายได้เมื่อ 3 ปีก่อน 2020 หรือ 2020 รายได้ลดลง 6% เทียบกับช่วงเดียวกันในปีก่อนเป็น 20 เอ้ย 20,306 20,000 เอ้ย 20,367 ล้านดอลลาร์ มีกำไรสุทธิ 1,356 ล้านดอลลาร์ กลุ่มธุรกิจคลาวด์ที่เป็นธุรกิจใหม่ตามกลยุทธ์ของ IBM ยังคงเติบโตรายได้เพิ่มขึ้น 10% 2021 รายได้รวมเพิ่มขึ้น 6.5% จากช่วงเดียวกันในปีก่อนเป็น 16,695 ล้านดอลลาร์ กำไรสุทธิ 2,332 ล้านดอลลาร์ รายได้แยกตามกลุ่มธุรกิจ ซึ่งไตรมาสนี้ปรับรูปแบบรายงาน หลังจากแยกธุรกิจบริการด้านไอทีออกไปเป็นไคดิส โดยกลุ่มซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้น 8% งานให้คำปรึกษาเพิ่มขึ้น 13% อินฟราสตรักเจอร์เพิ่มขึ้น 2% กลุ่มไฮบริดคลาวด์เพิ่มขึ้น 16% 2022 รายได้รวม 15,535 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 9% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีก่อน และมีกำไรสุทธิ 1,392 ล้านดอลลาร์ แบ่งเป็นรายได้จากธุรกิจซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้น 6% รายได้จากการให้คำปรึกษาเพิ่มขึ้น 10% และรายได้จากอินฟราสตรักเจอร์เพิ่มขึ้น 19% นวัตกรรม IBM ตู้ ATM เครื่องแรกกับ SCB พ.ศ. 2526 ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือ SCB ได้เริ่มให้บริการเงินด่วน ATM หรือ Automatic Teller Machine เป็นธนาคารแรกในประเทศไทย โดยการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีจาก IBM สามารถฝากถอนโอนจ่ายได้ง่ายๆ เมนเฟรมรองรับระบบหลักของธนาคารไทย IBM Mainframe ถือเป็นระบบสำคัญที่อยู่เบื้องหลังระบบคอร์แบงกิ้งของธนาคารเกือบทุกแห่งในประเทศไทย รองรับการฝากถอนโอนจ่ายเงินหลากหลายของประชาชนทั่วประเทศ
คู่แข่งบริษัท IBM Red Hat คือบริษัท เอนเตอร์ไพรส์ซอฟต์แวร์ที่มุ่งเน้นพัฒนา Open Source Development Model Red Hat Enterprise Linux คือระบบปฏิบัติการโอเพนซอร์สที่พัฒนาขึ้นโดย Red Hat ซึ่ง Red Hat Enterprise Linux เป็นระบบปฏิบัติการที่มีความเสถียรปลอดภัยรองรับเวิร์กโหลดที่มีความหลากหลาย และในการทำงานกับอีโคซิสเต็มอื่นๆได้อีกมากมาย สิ่งเหล่านี้สามารถช่วยพัฒนารูปแบบระบบของลูกค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อินโนเวชั่นให้กับองค์กรได้อีกด้วย Red Hat ช่วยลดต้นทุนถึงส่วนของ IT Infrastructure ได้ถึง 20% ทำให้ธุรกิจของคุณเพิ่มประสิทธิภาพ และบริหารจัดการธุรกิจง่ายมาก Red Hat การันตีความคุ้มค่าที่ในการลงทุนโดยมี ROI โดยเฉลี่ย 348% ภายใน 3 ปี Red Hat สำหรับช่วยทำให้การ Development Application เร็วขึ้นถึง 26% Red Hat ครอบครองตลาดในองค์กรเนื่องจากมีประวัติความยาวนานและเป็นดิสโตรตัวแรกๆก็ว่าได้ตั้งแต่ปี 1993 เอาง่ายๆก็คือ Enterprise Software ตัวดังๆอย่างเช่น Oracle Database WebSphere Application Server IBM DB2 ล้วนแล้วแต่ Certify ว่าลงบน Red Hat ได้หากซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้ไม่การันตีว่าจะลงกับดิสโตรที่เราใช้ได้ เราก็คงไม่กล้าซื้อ ดังนั้นองค์กรต่างๆจึงเลือกใช้ Red Hat เป็นอันดับต้นๆ นอกจากนี้ Red Hat ยังรองรับสถาปัตยกรรมของ CPU ที่นอกเหนือจาก x86 ด้วยเช่น Power ของ IBM เพราะฉะนั้นองค์กรที่เลือกใช้ชิป Power แต่จะลง Linux ก็คงไม่มีทางเลือกไม่มาก มี Certification โปรแกรมก็เป็นที่ยอมรับใช้การจัดการระบบแพ็กเกจระบบ RPM อันนี้สำคัญมากเพราะซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่ที่บอกว่าลงบน Linux ได้มักจะมีรูปแบบของ RPM นอกจากนี้ในตอนแรก RPM Red Hat Package Manager ยังถูกคิดค้นมาเพื่อใช้กับ Red Hat โดยเฉพาะด้วย มีบริษัทขนาดใหญ่เป็น backup นั่นก็คือ Red Hat Inc นั่นเอง มีอัปเดตและ support ที่แข็งแกร่งกว่า ยาวนาน มี communication ที่ใหญ่และแข็งแกร่ง อันนี้สำคัญมาก เพราะใช้ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ ก็ติดอันนู้นอันนี้ จะได้ก็มีคนให้มาถาม การหาข้อมูลก็ง่าย หนังสือก็มีเยอะ search ข้อมูลก็ง่าย ปัญหานี้เราเจอคนอื่นก็เจอเหมือนกัน รองรับฟีเจอร์ระดับ Enterprise รองรับ Visualization ได้ดี หากเราจะใช้ Cloud Service จาก Hosting Red ต่างๆ Red Hat ก็เป็นทางเลือกมาตรฐานอันหนึ่งอยู่แล้ว ข้อเสียของ Red Hat ก็คือไม่เหมาะกับการเป็นเดสก์ท็อป อะไรที่มันเหมาะกับการเป็นเซิร์ฟเวอร์ มันก็คงจะไม่เหมาะกับการเป็นเดสก์ท็อป เพราะออกแบบมาคนละจุดประสงค์กัน แค่มันมีตัวอื่นที่เหมาะสมกว่านั่นเอง รองรับฮาร์ดแวร์และ device น้อย เสียเงินใช้ด้วยนะ เป็นค่า Subscription อ่านถึงข้อสุดท้ายแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ Red Hat และดูมันไม่เหมาะกับการเริ่มต้นเลย เพราะเรามีดิสโตรญาติสนิทชนิดคลานตามกันอย่างเช่น Fedora CentOS และ Scientific ถ้าเราเป็นบริษัทนี้เราจะมุ่งเน้นพัฒนาธุรกิจบริษัทอย่างไรต่อ กำหนดเส้นทางของบริษัทให้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง ปลูกฝังคนในองค์กรให้มีมาตรฐานในการทำงาน มีความรับผิดชอบต่อองค์กร จัดการด้านงบประมาณเพื่อพัฒนาองค์กรดูแลและจัดการทรัพยากรบุคคลองค์กรบริหาร จัดการด้านการเงินภาษี รับผิดชอบด้านการออกแบบ การวางแผนตลาด การประชาสัมพันธ์ การผลิต และการบริการ ข้อมูลอื่นๆที่เห็นสมควรและเหมาะสมที่กลุ่มอยากจะนำเสนอ จะพยายามหาทางทำให้ซอฟต์แวร์ของ IBM สามารถรองรับการทำงานของดิสโตรได้อย่างสมบูรณ์ครับ ขอบคุณครับ